จงนอนหลับพักผ่อนนะ วันนี้เจอเรื่องราวมากมายมาตลอดทั้งวันแล้ว พักผ่อนนะ หลับนะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ไม่มีอะไรยาก ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี ทุกอย่างจะลงเอยด้วยดี ทุกอย่างจะถูกแก้ไขด้วยดี ไม่ต้องกังวล หลับซะนะ พักผ่อนนะ นอนหลับพักผ่อนนะ พรุ่งนี้ตื่นเช้า ขอให้ฉันมีพลังสดชื่นแจ่มใส ตื่นมาตอนเช้า เจอแต่เรื่องราวดีๆ ฝันดีนะ ราตรีสวัสดิ์ พักผ่อนนะ ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว พักผ่อนนะ ขอบคุณนะร่างกายของฉัน ขอบคุณที่เธอยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ขอบคุณมือและแขน ขอบคุณเท้าและขาของฉัน ขอบคุณใบหน้าของฉัน ขอบคุณทุกส่วนของร่างกาย ขอบคุณที่นอน ขอบคุณผ้าห่ม ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณคนที่รักกัน ขอบคุณคนที่ห่วงใยกัน ขอบคุณชีวิตที่แสนดีของฉัน ขอบคุณอุปสรรคที่ผ่านมา ฉันขออวยพร ให้เธอเข้มแข็งในวันพรุ่งนี้ ชีวิตมันต้องดีขึ้น อย่างแน่นอน หลับนะ ไม่ต้องกังวลถึงพรุ่งนี้ ดีขึ้นแน่ๆ หลับซะนะ หลับเถอะ พักผ่อนนะ จะได้มีแรงในวันพรุ่งนี้ ตื่นมาจะได้สดชื่น หลับนะ จักรวาลรักฉัน จักรวาลรักฉัน ฉันรักจักรวาล มีคนรักฉันมากมาย มีคนรักฉันมากมาย ฉันได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย สะอาด สบาย มีความสุข ฉันได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย สะดวกสบาย มีความสุข มีผู้คนที่รายล้อมไปด้วยคนที่รักฉัน และคนที่ฉันรัก มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนเถอะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้สดชื่น ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้มีพลัง ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้มีพลังสดชื่นแจ่มใส หลับนะ ฝันดีนะ ฝันดีนะ หลับนะ พักผ่อนนะ เธอเก่งมาก เธอยอดเยี่ยม เธอเก่งมาก เธอยอดเยี่ยม เธอเก่งมาก เธอกล้าหาญ เธอคือความรัก เธอคือของขวัญของจักรวาล เธอคือคนโปรดของจักรวาล เธอคือลูกรักของจักรวาล เธอคือสุดที่รักของจักรวาล หลับนะ หลับนะ พักผ่อนนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้น พร้อมกับความสดชื่นแจ่มใสทรงพลังนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นพร้อมกับความสดใสทรงพลังนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นพร้อมกับความสดใส มีชีวิตชีวานะ หลับนะ จงหลับ เธอจงหลับ ผ่อนคลาย หลับพักผ่อนนะ มีความสุข สนุกสนาน เบิกบาน รื่นรมกับชีวิตนะ พักผ่อนนะ สนุกสนาน มีความสุข ทุกอย่างต้องดี ทุกอย่างต้องดี ทุกอย่างจะออกมาดี ทุกอย่างจะดี ทุกอย่างยอดเยี่ยม ทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างสมหวัง ทุกอย่างมีความสุข สนุกสนาน จงนอนหลับพักผ่อนนะ วันนี้เจอเรื่องราวมากมายมาตลอดทั้งวันแล้ว พักผ่อนนะ หลับนะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ไม่มีอะไรยาก ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี ทุกอย่างจะลงเอยด้วยดี ทุกอย่างจะถูกแก้ไขด้วยดี ไม่ต้องกังวล หลับซะนะ พักผ่อนนะ นอนหลับพักผ่อนนะ พรุ่งนี้ตื่นเช้า ขอให้ฉันมีพลังสดชื่นแจ่มใส ตื่นมาตอนเช้า เจอแต่เรื่องราวดีๆ ฝันดีนะ ราตรีสวัสดิ์ พักผ่อนนะ ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว พักผ่อนนะ ขอบคุณนะร่างกายของฉัน ขอบคุณที่เธอยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ขอบคุณมือและแขน ขอบคุณเท้าและขาของฉัน ขอบคุณใบหน้าของฉัน ขอบคุณทุกส่วนของร่างกาย ขอบคุณที่นอน ขอบคุณผ้าห่ม ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณคนที่รักกัน ขอบคุณคนที่ห่วงใยกัน ขอบคุณชีวิตที่แสนดีของฉัน ขอบคุณอุปสรรคที่ผ่านมา ฉันขออวยพร ให้เธอเข้มแข็งในวันพรุ่งนี้ ชีวิตมันต้องดีขึ้น อย่างแน่นอน หลับนะ ไม่ต้องกังวลถึงพรุ่งนี้ ดีขึ้นแน่ๆ หลับซะนะ หลับเถอะ พักผ่อนนะ จะได้มีแรงในวันพรุ่งนี้ ตื่นมาจะได้สดชื่น หลับนะ จักรวาลรักฉัน จักรวาลรักฉัน ฉันรักจักรวาล มีคนรักฉันมากมาย มีคนรักฉันมากมาย ฉันได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย สะอาด สบาย มีความสุข ฉันได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย สะดวกสบาย มีความสุข มีผู้คนที่รายล้อมไปด้วยคนที่รักฉัน และคนที่ฉันรัก มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนเถอะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้สดชื่น ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้มีพลัง ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้มีพลังสดชื่นแจ่มใส หลับนะ ฝันดีนะ ฝันดีนะ หลับนะ พักผ่อนนะ เธอเก่งมาก เธอยอดเยี่ยม เธอเก่งมาก เธอยอดเยี่ยม เธอเก่งมาก เธอกล้าหาญ เธอคือความรัก เธอคือของขวัญของจักรวาล เธอคือคนโปรดของจักรวาล เธอคือลูกรักของจักรวาล เธอคือสุดที่รักของจักรวาล หลับนะ หลับนะ พักผ่อนนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้น พร้อมกับความสดชื่นแจ่มใสทรงพลังนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นพร้อมกับความสดใสทรงพลังนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นพร้อมกับความสดใส มีชีวิตชีวานะ หลับนะ จงหลับ เธอจงหลับ ผ่อนคลาย หลับพักผ่อนนะ มีความสุข สนุกสนาน เบิกบาน รื่นรมกับชีวิตนะ พักผ่อนนะ สนุกสนาน มีความสุข ทุกอย่างต้องดี ทุกอย่างต้องดี ทุกอย่างจะออกมาดี ทุกอย่างจะดี ทุกอย่างยอดเยี่ยม ทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างสมหวัง ทุกอย่างมีความสุข สนุกสนาน จงนอนหลับพักผ่อนนะ วันนี้เจอเรื่องราวมากมายมาตลอดทั้งวันแล้ว พักผ่อนนะ หลับนะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ไม่มีอะไรยาก ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี ทุกอย่างจะลงเอยด้วยดี ทุกอย่างจะถูกแก้ไขด้วยดี ไม่ต้องกังวล หลับซะนะ พักผ่อนนะ นอนหลับพักผ่อนนะ พรุ่งนี้ตื่นเช้า ขอให้ฉันมีพลังสดชื่นแจ่มใส ตื่นมาตอนเช้า เจอแต่เรื่องราวดีๆ ฝันดีนะ ราตรีสวัสดิ์ พักผ่อนนะ ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว พักผ่อนนะ ขอบคุณนะร่างกายของฉัน ขอบคุณที่เธอยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ขอบคุณมือและแขน ขอบคุณเท้าและขาของฉัน ขอบคุณใบหน้าของฉัน ขอบคุณทุกส่วนของร่างกาย ขอบคุณที่นอน ขอบคุณผ้าห่ม ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณคนที่รักกัน ขอบคุณคนที่ห่วงใยกัน ขอบคุณชีวิตที่แสนดีของฉัน ขอบคุณอุปสรรคที่ผ่านมา ฉันขออวยพร ให้เธอเข้มแข็งในวันพรุ่งนี้ ชีวิตมันต้องดีขึ้น อย่างแน่นอน หลับนะ ไม่ต้องกังวลถึงพรุ่งนี้ ดีขึ้นแน่ๆ หลับซะนะ หลับเถอะ พักผ่อนนะ จะได้มีแรงในวันพรุ่งนี้ ตื่นมาจะได้สดชื่น หลับนะ จักรวาลรักฉัน จักรวาลรักฉัน ฉันรักจักรวาล มีคนรักฉันมากมาย มีคนรักฉันมากมาย ฉันได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย สะอาด สบาย มีความสุข ฉันได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย สะดวกสบาย มีความสุข มีผู้คนที่รายล้อมไปด้วยคนที่รักฉัน และคนที่ฉันรัก มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนเถอะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้สดชื่น ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้มีพลัง ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้มีพลังสดชื่นแจ่มใส หลับนะ ฝันดีนะ ฝันดีนะ หลับนะ พักผ่อนนะ เธอเก่งมาก เธอยอดเยี่ยม เธอเก่งมาก เธอยอดเยี่ยม เธอเก่งมาก เธอกล้าหาญ เธอคือความรัก เธอคือของขวัญของจักรวาล เธอคือคนโปรดของจักรวาล เธอคือลูกรักของจักรวาล เธอคือสุดที่รักของจักรวาล หลับนะ หลับนะ พักผ่อนนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้น พร้อมกับความสดชื่นแจ่มใสทรงพลังนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นพร้อมกับความสดใสทรงพลังนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นพร้อมกับความสดใส มีชีวิตชีวานะ หลับนะ จงหลับ เธอจงหลับ ผ่อนคลาย หลับพักผ่อนนะ มีความสุข สนุกสนาน เบิกบาน รื่นรมกับชีวิตนะ พักผ่อนนะ สนุกสนาน มีความสุข ทุกอย่างต้องดี ทุกอย่างต้องดี ทุกอย่างจะออกมาดี ทุกอย่างจะดี ทุกอย่างยอดเยี่ยม ทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างสมหวัง ทุกอย่างมีความสุข สนุกสนาน จงนอนหลับพักผ่อนนะ วันนี้เจอเรื่องราวมากมายมาตลอดทั้งวันแล้ว พักผ่อนนะ หลับนะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ไม่มีอะไรยาก ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี ทุกอย่างจะลงเอยด้วยดี ทุกอย่างจะถูกแก้ไขด้วยดี ไม่ต้องกังวล หลับซะนะ พักผ่อนนะ นอนหลับพักผ่อนนะ พรุ่งนี้ตื่นเช้า ขอให้ฉันมีพลังสดชื่นแจ่มใส ตื่นมาตอนเช้า เจอแต่เรื่องราวดีๆ ฝันดีนะ ราตรีสวัสดิ์ พักผ่อนนะ ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดี เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว พักผ่อนนะ ขอบคุณนะร่างกายของฉัน ขอบคุณที่เธอยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ขอบคุณมือและแขน ขอบคุณเท้าและขาของฉัน ขอบคุณใบหน้าของฉัน ขอบคุณทุกส่วนของร่างกาย ขอบคุณที่นอน ขอบคุณผ้าห่ม ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณคนที่รักกัน ขอบคุณคนที่ห่วงใยกัน ขอบคุณชีวิตที่แสนดีของฉัน ขอบคุณอุปสรรคที่ผ่านมา ฉันขออวยพร ให้เธอเข้มแข็งในวันพรุ่งนี้ ชีวิตมันต้องดีขึ้น อย่างแน่นอน หลับนะ ไม่ต้องกังวลถึงพรุ่งนี้ ดีขึ้นแน่ๆ หลับซะนะ หลับเถอะ พักผ่อนนะ จะได้มีแรงในวันพรุ่งนี้ ตื่นมาจะได้สดชื่น หลับนะ จักรวาลรักฉัน จักรวาลรักฉัน ฉันรักจักรวาล มีคนรักฉันมากมาย มีคนรักฉันมากมาย ฉันได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย สะอาด สบาย มีความสุข ฉันได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย สะดวกสบาย มีความสุข มีผู้คนที่รายล้อมไปด้วยคนที่รักฉัน และคนที่ฉันรัก มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนเถอะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ หลับนะ พักผ่อนนะ ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้สดชื่น ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้มีพลัง ตื่นพรุ่งนี้ ขอให้มีพลังสดชื่นแจ่มใส หลับนะ ฝันดีนะ ฝันดีนะ หลับนะ พักผ่อนนะ เธอเก่งมาก เธอยอดเยี่ยม เธอเก่งมาก เธอยอดเยี่ยม เธอเก่งมาก เธอกล้าหาญ เธอคือความรัก เธอคือของขวัญของจักรวาล เธอคือคนโปรดของจักรวาล เธอคือลูกรักของจักรวาล เธอคือสุดที่รักของจักรวาล หลับนะ หลับนะ พักผ่อนนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้น พร้อมกับความสดชื่นแจ่มใสทรงพลังนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นพร้อมกับความสดใสทรงพลังนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นพร้อมกับความสดใส มีชีวิตชีวานะ หลับนะ จงหลับ เธอจง